เอาจริงนะครับสามสองหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับคุณหมอพึ่ง
สวัสดีค่ะคุณหมอเป้
ครับหมอพึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่อินทนิลคลินิกการประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนค่ะ
โอ้คลินิกของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อินทนิลของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยนครราชสีมานะคะ ถ้าเกิดมาจากมิตรภาพก็ ด้านซ้ายนะคะจะเห็นเจ้าสัวนะคะ แล้วก็จะเป็นสะพานกลับรถ ขึ้นสะพานกลับรถนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณสองร้อยเมตรนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ของเราจะอยู่ด้านหลังของวิทยาลัยค่ะ
อ๋อครับคุณหมอพึ่งขอถามนิดนึงคลินิกของเราเนี่ยสามารถรับคนไข้ครั้งหนึ่งเนี่ยจำนวนได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเรารับคนไข้พร้อมกันเลยนะคะ จะรับได้ทีละ หกพัน ค่ะ ของเราเนี่ยจะมีเตียงฝังเข็มนะคะ ห้าเตียง แล้วก็เป็นเตียงสำหรับฝังเข็มลงยาอีกหนึ่งเตียงค่ะ
โหแสดงว่าคลินิกของเรานี่ใหญ่มากๆนะครับ สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ คนที่สนใจ แล้วคลินิกของเรานะครับมีมีหัตถการมีการรักษาในรูปแบบใดบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะพูดถึงการรักษาเราก็ต้องตรวจวินิจฉัยโรคกันก่อนใช่ไหมคะ ทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะมีการตรวจวินิจฉัยทั้งสี่อย่างก็คือว่างเหวินเวินเช่ว่างก็คือการมองนะคะเหวินก็คือการดมการฟัง เวินก็คือการซักประวัติ สุดท้ายก็คือการ เช่เช่ก็คือการจับการคำรวมถึงการจับชีพจรของคนไข้ด้วย หลังจากที่เราตรวจวินิจฉัยแล้วเราก็จะวิ วิเคราะห์ออกมาว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคอะไร หลังจากนั้นก็จะทำหัตถการก็มีตั้งแต่หัตถการการฝังเข็ม การครอบแก้วใช่ไหมคะ การฝังเข็มเนี่ยก็จะเป็นการหัตถการอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นการฝังเข็มรักษาโรค แล้วก็การฝังเข็มความงาม การฝังเข็มรักษาโรคเนี่ย โรคที่เราจะรักษาได้ที่เจอบ่อยๆ รักษาบ่อยๆ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอาการปวดนะคะ เช่น ปวดคอ ปวดบ่า ไหล่ เอว เข่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยก็จะรักษาได้ดี อาการนอนไม่หลับ อาการนอนไม่หลับก็เป็นอาการ ที่ฝังเข็มรักษาได้ดีอย่างหนึ่ง ต่อมานะคะก็เป็นพวกอาการของอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ถ้าใครยิ่ง ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วยิ่งมาฝังเข็มเร็วเท่าไหร่ การฟื้นฟูของโรคเนี่ยก็จะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้นนะคะ นอกจากการฝังเข็มแล้วเนี่ยเราอาจจะเพิ่มการกระตุ้นไฟฟ้าไปที่เข็มปลายเข็มได้ด้วย หรือจะใช้โคมไฟนะคะ ตรงบริเวณที่เราฝังเข็ม อันนี้ก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ต่อมาการครอบแก้วนะคะ การครอบแก้วเนี่ยก็จะเน้นเป็นการรักษาอาการปวด เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งการครอบแก้วเนี่ยเราก็จะใช้ไฟ ไฟนี้ก็คือได้มาจากการเอาแอลกอฮอล์นะคะ เอาสำลีจุ่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็จุดไฟ แล้วเราก็ใช้ ไฟตัวเนี้ยไล่ลม ออกจากแก้วเพื่อให้มีสุญญากาศแล้วก็ดูดไปที่บริเวณที่มีอาการปวด หรือบริเวณที่เราต้องการรักษานั่นเอง ต่อมานะคะการนวดทุยหนาการนวดทุยหนาเนี่ยก็จะเน้นรักษาอาการปวดคอบ่าไหล่เอว ซึ่งในคลิปวิดีโอสาธิตของเรานะคะก็จะเป็นการ รักษาอาการปวดคอ ต่อมานะคะการกัวซากัวทางภาษาจีนแปลว่าขูดซาคือรอยสีแดงที่ขึ้นหลังจากที่กัวซาแต่การกัวซาของอินทนิลคลินิกเนี่ยจะเน้นกัวซาหน้าซึ่งจะไม่มีรอยแดงตามที่เราเคยเห็นตามบริเวณหลังนะคะอันนี้จะเน้นเป็นความงามก็การกัวซาที่หน้าเนี่ยจะช่วยให้โลหิตหรือเลือดที่ใบหน้าเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นลดพวกฝ้ากระสิวแล้วก็ยกกระชับใบหน้านะคะลดรอยตีนกาอย่างนี้ก็ได้ค่ะสุดท้ายนะคะก็เป็นการแปะหูการแปะหูเนี่ยจะช่วยในการลดความอยากอาหารอันนี้จะช่วยปรับสมดุลการเผาผลาญของร่างกายด้วยแล้วก็เป็นการรักษาร่วมกับการฝังเข็มนะคะเป็นการลดน้ำหนัก
หมอพึ่งแล้วจุดเด่นของคลินิกของเรามีอะไรบ้างครับ
ค่ะจุดเด่นนะคะก็คือหมอที่อยู่ในอินทนิลคลินิกนั่นเอง หมอที่อยู่ที่นี่นะคะก็จะจบเป็นวุฒิปริญญาเอกนะคะสามท่านค่ะปริญญาโทนะคะห้าท่านส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะกำลังจบในวุฒิปริญญาโทเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับก็มีหมอเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับที่จบแล้วก็มา รักษาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ หมอที่นี่ก็คือนอกจากเป็นหมอที่อยู่ในอินทนิลคลินิกแล้วก็ยังเป็นอาจารย์หมอที่สอนนักศึกษาด้วย
อืมก็คือเป็นสองหน้าที่ในเวลาเดียวกันนะใช่ไหมครับก็ทั้งสอนนักศึกษาด้วยแล้วก็มาเข้าเวรที่คลินิกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ตามคลิปนะคะที่เราได้ดูขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็หมอเนี่ยก็จะทั้งสอนนักศึกษาทำหัตถการด้วยสอนทั้งทฤษฎีด้วยแล้วก็มาขึ้นเวรคลินิกด้วยค่ะ
ครับครับสุดท้ายขออาอยากรบกวนหมอพึ่งช่วยแนะนำคุณหมอประจำคลินิก ให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังคร่าวๆสักนิดนึงครับเชิญครับ
ค่ะคนแรกเลยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะแพทย์จีนวิไลรัตน์อนันตกิจนะคะหรือเรียกกันว่าหมอพึ่งค่ะก็จบปริญญาตรีนะคะมหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะสาขาการแพทย์แผนจีนปริญญาโทนะคะมหาลัยการแพทย์แผนจีนนครเฉิงตูนะคะที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ สาขาที่จบมาในปริญญาโทนะคะ ก็จะเป็นอายุรกรรมภายในค่ะ ส่วนประสบการณ์การรักษานะคะ ก็จะมีประสบการณ์การรักษาโรคอายุรกรรมภายในที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็มีความสนใจในด้านความงามค่ะ ก็จะรักษาพวกสิวฝ้ากระ การลดน้ำหนักนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมีหน้าตาสวยๆ อยากสวยเหมือนหมอ ก็เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวต่อไปให้อาจารย์เป้แนะนำตัวเองให้กับผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยสิคะ
ครับได้ครับครับสวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับผมแพทย์จีนณรงค์ศักดิ์ไหสังนะครับ เป็นแพทย์จีนประจำคลินิกอินทนิลคลินิก การแพทย์แผนจีนวิทยาลัยนครราชสีมานะครับครับผมก็กำลังจบปริญญาโทสาขาการแพทย์แผนจีน เอกเจินจิวและทุยหนาก็คือฝังเข็มและนวดนะครับ มีประสบการณ์การรักษาทางด้านโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตและก็กลุ่มอาการปวดต่างๆครับ
คนถัดมานะคะ ดรแพทย์จีนชยาดาด่านไทยวัฒนานะคะ หรือเราเรียกกันว่าหมอโอค่ะ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิง สาขาการตรวจวินิจฉัย ปริญญาเอก มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเฉิงตู สาขาอายุรกรรมภายใน ประสบการณ์รักษา โรคอายุรกรรมภายใน โรคทางสูตินรีเวช โรคทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง และโรคซึมเศร้า คนถัดมา ดรแพทย์จีน สิริพร พจน์พานิชพงศ์ จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สาขาการแพทย์แผนจีน ปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน เฮยหลงเจียง สาขาสูตินารีเวช ปริญญาเอก มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน สาขาฝังเข็มลมยาและทุยหนา ประสบการณ์รักษาโรคทางสูตินารีเวช กลุ่มอาการปวดต่างๆ เช่น ปวดคอ บ่า ไหล่ เข่า ปวดศีรษะไมเกรน โรคนอนไม่หลับ โรคภูมิแพ้ โรคกระเพาะอาหาร และโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ต่อมาแพทย์จีนสุธาสินี สายวดี จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ สาขาการแพทย์แผนจีน ปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน เทียนจีน สาขาฝังเข็มลมยาและทุยหนา ประสบการณ์รักษา ฝังเข็มและลมยารักษาอาการปวดจากกล้ามเนื้อ เอ็น และกระดูก คนถัดมา แพทย์จีน เหวียนเหวยเฉียง จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิง สาขาการแพทย์แผนจีน จบปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิง สาขากระดูก ประสบการณ์รักษา โรคกระดูกเส้นเอ็น ปวดเอว เข่า คอ บ่า และโรคอายุรกรรมภายใน คนถัดมาแพทย์จีน สมรัชนีสีฟ้า จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สาขาการแพทย์แผนจีน จบปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน หูเป่ย สาขาอายุรกรรมภายในแผนจีน ประสบการณ์การรักษา ฝังเข็มรักษาอาการปวดต่างๆ เช่น ออฟฟิศซินโดรม ปวดศีรษะ ปวดประสาทใบหน้า ปวดประจำเดือน อาการนอนไม่หลับ โรคภูมิแพ้ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท และปรับสมดุลร่างกาย คนสุดท้ายนะคะ ดอกเตอร์แพทย์จีน สาครแง้นกลางดอน จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ สาขาการแพทย์แผนจีน ปริญญาโท มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน เทียนจีน สาขาการฝังเข็มและดมยา และการนวดตุยหนา ปริญญาเอก มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีน เทียนจีน สาขาฝังเข็มดมยาและนวดตุยหนา ประสบการณ์การรักษา ฝังเข็มรักษาอาการปวดต่างๆ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคหลอดเลือดสมอง
เมื่อกี้เราก็ได้เห็น หมอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็แต่ละคนก็จบการศึกษาในระดับที่สูงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจบจากต่างประเทศนะครับ สุดท้ายนี้เราทั้งสองคนนะครับก็ ฝากคุณผู้ชมคนที่สนใจในศาสตร์แพทย์ทางเลือกนะครับที่มีกลุ่มอาการต่างๆที่หมอเชี่ยวชาญต่างๆ ที่ได้แนะนำไปเมื่อกี้นะครับสามารถเข้ามารับคำปรึกษารับการตรวจวินิจฉัยจากหมอที่เชี่ยวชาญได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้หมอพึ่งได้กล่าวทิ้งท้าย เกี่ยวกับคลินิกของเรา สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สำหรับอินทนิลคลินิกการประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนนะคะ เป็นคลินิกที่เปิดให้บริการกับผู้ป่วยนะคะ ที่มีความสนใจในด้านศาสตร์การแพทย์ทางเลือก การแพทย์แผนจีน และเป็นสถานศึกษาก็ที่นี่นอกจากจะให้บริการการรักษาแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่ให้นักศึกษามาฝึกเวชปฏิบัติ ตามที่ผู้ชมได้ ชมไปตามคลิปนะคะ เราก็จะมีนักศึกษาเนี่ยเข้ามาฝึกเวชปฏิบัติระหว่างเรียนด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจเรียนก็สามารถทักเข้ามาทาง เพจของเราได้นะคะ เพจของเราก็จะมีอินทนิลคลินิกการแพทย์แผนจีนนะคะ แล้วก็เพจที่สองก็จะเป็นเพจแพทย์แผนจีนวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ